มึงบอกอะไรมึงก็ไม่ผิดกฎหมาย แต่ของกูโอ้ยมึงหายใจเข้าก็ผิดกฎหมายหายใจออกก็ผิดกฎหมายหายใจเข้ายาวก็ผิดกฎหมายหายใจเข้าสั้นก็ผิดกฎหมาย มึงจะเอาแต่กฎหมายอย่างเดียวของกู โอ้ยแต่พวกคุณทำอะไรไม่มีผิดกฎหมายเลยมีแต่เรื่องถูกกฎหมายทั้งนั้นเลย คุณถูกก็ถูกไปนะ แต่ว่า ศาลท่านยุติธรรม ศาลท่านไม่เอียงทางนู้นทางนี้หรอก นะ ไว้ใจได้ นะแล้วก็ไอ้เพจนี้แหละ ไอ้เพจพยูนนี่แหละนะ ที่พยายามเอาข้อมูลเท็จนะไปหลอกใครหลอกสื่อสารมวลชน นะ หลอก เจ้าหน้าที่ตำรวจนะเหมือนไปยืมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจมาใช้งานมึงเชื่อไหมเพื่อน นะ เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยไปหลอกนะ แล้วถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะพอเขารับเรื่องมานะเขาก็ต้องทำไหมเพื่อน ทั้งที่เขาก็กระอักกระอ่วนใจเพราะมึงดูสิเนี่ย นะ เวลาเนี่ยนะมึงหลอกนักสื่อสารมวลชนในเมืองไทยอย่างเดียวมึงก็ไม่พอนะมึงหลอกเขาไปทั่วเลยชาวบ้านมึงหลอกเขางงเขาเข้าใจผิดหมดนะคนที่เขาไปแชร์ให้มึงเขาก็ไม่รู้เขาหลงไปด่าเวลานี้หายไปเยอะก็จะเหลือแต่ ไอ้พวกไอ้เพจพวกมันนะเนี่ย นะ ที่ยังอยู่ เข้าไปดูได้เพื่อน นะไปดูได้เลย นะมาวันนี้ยังจะมีหน้ามาบอกไม่ผิดกฎหมายเอาแล้วคุณครูก็ไปเอากับเขาด้วยหรือไม่ครับ ฮะ อันนี้ผมสงสัยนะว่าใครสามารถตอบผมได้ นะท่านทนายมีไหมครับที่ฟังข่าวผมอยู่ ที่ฟัง ไลฟ์สดผมเนี่ย มีใครที่พอรู้กฎหมายไหมครับ ผมว่าสิทธิ์วัฒนาก็น่าจะมีเป็นกฎหมายเยอะนะครับ ช่วยตอบข้อข้องใจให้ลุงแม็กปากสุนัขหน่อยนะครับ ว่า ลุงอยู่เฉยๆแต่ผิด กับเขา นะซึ่งเอาภาพลุงเอาภาพแม่ลุงขึ้นไปแฝน เอานามสกุลเอาชื่อเอาบ้านเลขที่เอาอะไรรู้ไปแฝนหมดนะแล้วมาใส่ร้ายหาว่าเฮ้ยไปกู้เงินเข้ามึงเอาบัตรประชาชนไปค้ำ เอามึงก็เอาไปเถอะก็ลุงบอกแล้วมึงด่ากูไปเถอะกูไม่มีอาย หน้ากูต้องด้านแล้วถ้าหน้ากูไม่ด้านกูไม่มาตรงนี้หรอกเฟย หน้ากูก็ต้องยังหนาแหละมึงจะด่ามึงก็ด่าไปกูไม่ได้ว่าหรอกนะ แต่กูก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยเพราะมึงด่ามากเกินไปกูก็ต้องจัดการมั่งนะเฟ้ย ก็มึงคิดดูเราไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องถามนักกฎหมายนะเพราะ Chat GPT ก็ถามแล้ว Chat GPT ก็บอกว่ามึงฟังอ่ะมึงฟังอ่ะ เดี๋ยวมึงก็หาว่าลุงไม่รู้เรื่องรู้ราวกูว่านะกูจะเก็บไว้นะ อยู่ตรงไหนวะ มึงมาฟังมึงมาฟัง เอาแบบเป็นกลางๆเลยนะ เอาข้อมูลผู้อื่นขึ้นสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะผิดหรือไม่เอามาฟังเอากูเอา Chat GPT เพราะยังไม่มีนักกฎหมายคนไหนตอบนะ
เลยนะครับ เพจทำ fake news และการกระทำผิดกฎหมาย ถ้ามีเพจที่ทำข่าวปลอม fake news บิดเบือนข้อมูลและใส่ร้ายผู้อื่น รวมถึงการแชร์ข้อมูลส่วนตัวของบุคคลอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต เพจนั้นจะถือว่าเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายได้ ทั้งตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ พรบคอม และตาม PDPA เลยครับ ใครสามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้บ้าง โดยหลักการแล้ว บุคคลที่ได้รับความเสียหายโดยตรง เช่นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกละเมิดหรือผู้ที่ถูกใส่ร้าย สามารถเป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์ได้โดยตรงครับ นอกจากนี้บุคคลทั่วไปหรือองค์กรที่พบเห็นการกระทำผิด ก็สามารถแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายได้เช่นกัน ถ้าเห็นว่ามีการละเมิดที่ชัดเจน สรุปโดยรวมเพจที่ทำ fake news และละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล อาจจะถือว่าผิดกฎหมายทั้งตามพรบคอมพิวเตอร์และ PDPA ผู้เสียหายโดยตรง เช่นคนที่ถูกกล่าวหา หรือข้อมูลถูกละเมิด สามารถแจ้งความได้เอง บุคคลทั่วไปที่พบเห็นการกระทำผิด ก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์หรือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการได้ครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะครับ
เป็นไงอ่ะมึงฟังกันแล้ว ฮะ PDPA Chat GPT นะ ก็บอกสิเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วนะมึงไปเอาข้อมูล นะ ที่พึ่งของลุง แม็กป.4 ราษฎรเต็มขั้นนักกฎหมายก็ยังไม่มีปรึกษา นะก็ได้ Chat GPT นี่แหละ ก็อาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดแต่อย่างน้อยก็ 70-80% ก็ใกล้เคียงอยู่ นะเขาบอกอยู่เนี่ย นะ แล้วอย่างนี้เพจพยูนนะยังไม่ผิดกฎหมายอีกเหรอ เอาแค่เอารูปลุงไปขึ้นเนี่ย นะแล้วแถมข้อมูลส่วนตัวอีก เอาไปแชร์กันหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกักโยงกันไปโยงกันมาหัวเราะกันสนุกสนานเฮ้ยไม่ผิด เฮ้ยแชร์ได้ อ้าวแต่กูเล่านิทานคุยกันสนุกสนานห้องกูเพื่อนฝูงมาทักทายสวัสดีนู่นนั่นนี่โอ้ยจะฟ้องให้หมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บจนทนไม่ได้ จะทำลายกันไปถึงไหน เธอจ้าเธอไม่คิดว่าเธอจะใจร้าย คนสวยยังไง ทำไมหัวใจเธอดำ กูงงเลยเว้ยหายใจก็ผิดเว้ยคนไม่มีความรู้เว้ยคนที่เป็นราษฎรเต็มขั้น หายใจก็ผิดเว้ย งั้นนี่เรา คนถึงบอกลุงว่าเอ้ยมึงอย่าไปยุ่งกับนักกฎหมายนะเว้ยยังไงยังไงก็แล้วแต่ต้องยอมเขานะเว้ยเฮ้ยกูก็ยอม ยอมซะจนไม่รู้จะไปไหนไปแล้วกูถอยหลังไม่ได้แล้วถอยหลังกูก็ตกทะเลแล้วละเพื่อน ก็เลยมาสรุปว่านะ ลุงน่ะไม่ได้ด่าไม่ได้อยากเลยที่จะขึ้นไปต่อปะมือกับเขา โอ้โห การศึกษาเขามึงไปดูที่ยาวเหยียดอย่าให้เหลาเลยแล้วลุงแม่งป.4 ราษฎรเต็มขั้นแล้วลากขึ้นไปประกบกันโอ้โห ลุงนะแม่งเป็นรองเท่าไหร่วะถ้าเป็นมวยกูถามมึงหน่อยสิ เฮ้ออ้าว มึงว่าเป็นรองเท่าไหร่วะ เนี่ยปล่อยไปเนี่ยสมมติเขาฝั่งแดงลุงฝั่งน้ำเงิน โอ้โห มึงปล่อยขึ้นไปน่ะ ใครๆก็และแดงต่อนู่นน่ะ10-1 20-1ทั้งนั้นแน่ใช่เปล่า อย่างลุงแม่งใครกล้าลองอ่ะ ฮะ โอ้โหลุงแม็กปากสุนัขเท่านั้นยังไม่พอยังเป็น ความรู้ชั้นป.4 และยังไม่พออีกราษฎรเต็มขั้น เอาสิใครแม่งจะมาอยู่ข้างลุงวะสมมุตินะไม่ได้ชวนเล่นการพนันนะสมมุติว่าแม่งเดิมพัน10 บาท โอ้โหใครจะมาช่วยลุงออกวะกูก็ต้องออกเต็มๆเด้ทางฝั่งเขาก็ต้องมีคนช่วยออกเยอะเพราะมันชนะลุงแน่ๆอยู่แล้วแต่ลุงก็ต้องสู้ด้วยศักดิ์ศรีใช่ไหม ศักดิ์ศรีของราษฎรเต็มขั้น ไม่เป็นไรเพื่อนฝูงห่วงลุงลุงบอกมึงไม่ต้องห่วงนะวันไหนนะ ลุงต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวลุงบอก นะก็ ใครจะเมตตาลุงช่วยลุงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ในฐานะราษฎรเต็มขั้นเราก็ต้อง ใช้สิทธิ์ในการที่ถือบัตรประชาชนของเรา นะเอาให้แบบสบายใจ นะจะเอาไงก็ไม่ว่ากันนะ ขอเวลากินน้ำก่อน อะไรวะพูดอีกก็ถูกอีกใครวะ สีอะไรดีคะ สีอะไรวะเป็นช่อเป็นช่อช่อปูนนี้อะไรวะเป็นช่อช่ออะไรกูอ่านแล้วกูงงไอ้พวกนี้ใช่ไหมแล้วกูไม่ได้อ่านมาแต่ต้นวะ
มาในวันนี้พัสสะกระทบฟังและสุดจะทนกับข่าวในความอกุศลที่มีแต่เทศที่ไร้ซึ่งความจริงที่มีบุคคลทำตัวเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานที่มันมีชื่อเพจว่าพะยูนนิวและบุคคลบางกลุ่มที่มุ่งใส่ร้ายมุ่งทำลายใส่ร้ายไปสีพระอริยะผู้เพราะชาวเด็กว่าต่างลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องรักษาไว้ซึ่งความจริงในคำสอนของพุทธองค์และรักษาปกป้องผู้เปิดธรรมที่โดนใส่ร้ายด้วยถ้อยคำที่มีจริงจึงทำให้พวกเราชาวเด็กกว่าต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ ท้าชนแบบปริยาและน้อมจิตตั้งจิตด้วยความเมตตาต่อสัตว์ผู้มีธุลีในดวงตามากหวังสักวันพวกเขาจะเห็นธรรมที่แท้จริงก่อนไก่นี้จะแตกทำลายก่อนที่มันจะสายเกินไป
วรพินิจก็บอกลุงแม็กเก่งกว่าใครโอ้ยจะไปเก่งกว่าใครได้ยังไง โอ้ยถ้าเก่งเขาจะมาไล่ฟ้องลุงเลยครับลุงไม่ได้เก่งกว่าใครหรอกลุงก็แค่ลุงแม็กคนธรรมดาแล้วก็ราษฎรเต็มขั้น ร้องเพลงก็เพราะนะครับคุณลุงโอ้เดี๋ยวจบงานนี้แล้วเดี๋ยวลุงไปนู่นเลยฝ่า ใต้สะพานลอยกระป๋องใบหนึ่ง อ๋อแล้วก็ ไปนั่งร้องเพลง นั่นแหละใต้สะพานลอย เอาเพลงอะไรว่าเพลงขอทาน ยายสำอางไปไง ได้หมดนะ เดี๋ยววันนี้ นะ ก็ อัญเชิญพระสูตรให้ฟังสักพระสูตรหนึ่ง เพราะลุงรู้ ว่าคนที่ ไม่มีความ ถูกอกถูกใจในวัดนาป่าพง เกียรติพุทธวจนะ นะเกียรติคำว่าพุทธวัจเกียรติคำว่าพุทธวจนะ นะเกียรติที่สุดคือวัดนาป่าพง เกียรติพระอาจารย์เกียรติลุงแม็ก ลุงเกียรติลุงแม็กลุงเข้าใจได้ก็ลุงมันปากสุนัขแต่เกียรติพระอาจารย์อันนี้ลุงงง เกียรติพุทธวจนะอันนี้ลุงงง ก็พุทธวจนะก็บอกอยู่แล้วว่าพุทธเจ้า แล้วไปเกลียดท่านทำไมอ่ะ อ้าวถ้าเกิดคุณเป็นศาสนาอื่นแล้วคุณเกลียดอันนี้ลุงเข้าใจนะเว้ยแต่ถ้าคนเกลียดแม่งบอกแม่งเป็นพุทธอันนี้กูงงว่ะงงเต็กเลย ถ้าถามว่าเกลียดพระอาจารย์นะเกลียดทำไมพระอาจารย์เอาฟังนี่เพื่อนมึงช่วยแยกให้กูทีนะ ว่าท่านพูดแบบเนี้ย มันผิดหรือมันถูกก็กูฟังแล้วกูงงว่ะ
ไม่ค่อยพอใช้ นะ ต้องกลับมาทบทวนศีลของตัวเองเอ๊ะทำไมเงินไม่ค่อยพอใช้ นะ ต้องกลับมาทบทวนศีลของตัวเองนะ นั่งสมาธิรักษาศีลโภคทรัพย์จะมาพระพุทธเจ้าบอกมันเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ดังนั้นอยากมีโภคทรัพย์โดยธรรม นะโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนาน ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมะสี่ประการที่ น่ารักใคร่น่าพอใจ น่าปรารถนาหาได้ยากในโลก ต้องเกิดจากเหตุปัจจัยสี่ประการเช่นกัน คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ต้องมีศรัทธาศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และคำสอนของพระองค์ ศีล พระองค์บอกต้องมีศีลห้า จาคะ ทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันโยมต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่เป็นมลทิน ไม่ต้องไปหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือไปทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าโอ้ยสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้เข้าไปเถอะ หรือว่าถ้าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจก็ยังไม่ใช่ ต้องละความตระหนี่ ตระหนี่ดูได้ยังไงหวงไหมอะนะ เพราะเหตุปัจจัยของ ความตระหนี่ ธรรมะที่เกิดหลังความตระหนี่คือการหวงกั้น ถ้าโยมตระหนี่โยมจะหวงถ้าหวงจะมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้น เพราะเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่มีตัณหาคือความอยากจะมีการแสวงหาเพราะมีการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะมีการได้จึงมีการปรงใจรัก พอปรงใจรักก็กำหนัดด้วยความพอใจก็จะมีการสยบโมเมามีการจับอกจับใจ พอจับอกจับใจปุ๊บตระหนี่พอตระหนี่ปุ๊บหวงกั้น พอหวงกั้นปุ๊บจะเกิดเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น นี้เป็นอาการในจิตของมนุษย์ทุกคนมีหมด ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรง อธิบายแจกแจงเอาไว้ ให้เราเห็นลำดับพฤติการของจิตของเรา
เนี่ยท่านสอนอย่างเงี้ย แล้วมึงจะมาบอกว่าเราแม่งงมงายนะไอ้พวกชนกลุ่มน้อยไอ้พวกอยู่หลังเขาไอ้พวกโง่เง่าเตาตุน เฮ้ยสรุปแล้วไม่รู้ใครโง่ นะเวลานี้กูเริ่มงงแล้ว เฮ้ยไอ้ป.4 โง่นะหรือป.อื่นโง่วะเพื่อนเอ้ย แหมกูไม่รู้จะว่ายังไง แหม อะไรวะร้องเพลงอ๋อชมไปแล้วร้องเพลงเพราะอ๋อเดี๋ยวเอาซะหน่อยร้องเพลงเพราะก็ไหนโชว์หน่อย แต่ขอทานเขากินและฉันไม่อายหรอก อายอดของกิ่วหิวไม่ไหว ก็เกิดมาจากบ้านนอกใกล้คอกนาพอ4 ขวบโตมาแล้วตาก็มืดไป เคยมีผัวใหม่เก่าและเขาก็ตายจาก และตกละกรรมลำบากไรกันยกใหญ่และขอทานเขากินมันน่ารำคาญเลยฟ้ามีดปาดใต้มันเหล่าไม้ปิ้งไก่มันขอทานเขากินมันน่ารำคาญเลยฟ้ามีดปาดต้านไปเหล่าไม้ปิ้งไก่ เอาซะหน่อยกูแม่งบ้ายอก็อย่ามาบอกว่าเสียงดีไม่ได้นะเฟย คนแม่งบ้ายอนะเฟย เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เพื่อนก่อนเว้ยยังไม่ได้อ่านเลยไม่รู้เลยมาขนาดไหนไม่ว่านะเว้ยคนไหนยังไม่ได้อ่านหมาแฉงรวมเฉดสวัสดีครับลุงสวัสดีครับหมาแฉง ไอ้บุญพินิจก็บอกอย่าลงเร็วนะคะลุงขอร้องโอ้ไม่ไหวแล้วลุงต้องลงเร็วเพราะลุงหิวข้าว อย่าทำร้ายลุงเลยนะเฟ้ยลุงหิวข้าว ต้องลงไปกินข้าวตีดหนึ่ง บอกว่า เราอยู่ทางลุงนะคะวรพินิจบุญแท้เขาบอกว่าเราอยู่ทางลุงนะคะ ลุงจะดูที่ว่าเธออยู่ทางลุงจริงหรือไม่นะเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะ ถ้าเกิดเธออยู่ทางลุงจริงลุงก็ยินดีต้อนรับ เพราะเราเป็นเพื่อนกันได้ นะลุงไม่อยากที่จะไปมีเรื่องมีราวใครลุงอยากเป็นมิตรกับคนทั้งโลก อะไรวะอินดี้เขาเกลียดเป็นปัญหาของเขาเข้าลุงเขาเกลียดเป็นปัญหาของเขาเข้าลุงเขาเกลียด เป็นปัญหาของเขา เลิก กิจอะไรเลิกอ่านไม่ออกสกลกุลใช่เลยโอ้ไม่รู้ลุงพูดอะไรไปก็ไม่รู้นะ กี่นี้ลืมซะแล้วพูดปุ๊บลืมปรับ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เพื่อนก่อน วันนี้ชะงักชะงานไปหน่อยเนาะเพราะว่าบ้านฟาร์มชะงักเพื่อน ไลเก้บอกเราไม่ได้รักตัวเองไงคะเขาเลยปล่อยให้ตัวเองคลุกอยู่แต่กับอารมณ์โทสะ แม่ ไออารมณ์โทสะเนี่ย มันสำหรับเราเรามองอย่างนั้นนะไลเก้นะแต่คนที่เขาคุกอยู่กับอารมณ์โทสะคนเหล่าเนี่ยเขาคิดว่าเขาเนี่ยทำถูกนะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาทำผิดนะเว้ยเขาคิดว่าทำถูกถ้าเขาคิดว่าทำผิดเขาไม่ทำแน่นอน ถ้าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเหมือนกับผ้าขาวที่เปื้อนฝุ่นเปื้อนเขม่านะ ถ้าเขาเห็นว่ามันสกปรกเขาต้องทิ้งอันนี้เขายังคิดว่าผ้านั้นขาวสะอาดบริสุทธิ์เว้ยเขาถึงถือเอาไว้ วันหลังทานข้าวแต่วันๆนะคะโอ้ยทานแค่มื้อเดียวทานก่อนนอนเลยตังน้อย ทานวันๆไม่ได้หรอกทานมื้อเดียว นั่นแหละ ไลฟ์เสร็จแล้วก็ทำแล้วก็กินข้าว คนไม่มีตังไปกินอะไรวันๆพอกินวันวันดึกขึ้นมาหิวอีกแล้วก็เท่ากับกินสองมื้อนะเฟย ไอ้ทาง เอาละ เดี๋ยวสวัสดีบ้านนู้นนะต้อยติ่งชีวิตงดงามได้ทุกวันก็เพราะฟังพระสูตรพุทธวจนะค่ะโอ้ดีใช่ถูกต้อง สวัสดีนะต้อยติ่งแล้วก็ ช่างกลุ้ง สุปัญโยต้องมาดูกันว่า นางพญา ฮิปโปผู้เลอโฉมจะทำตามที่โอ้อวดไว้หรือไม่ถ้าทำจริงสงสัยต้องถึงเวลารวมพล555รวมพลไปเฮ้ยเหมือนไอ้นี่ว่าตามโรงงานบอกว่ารวมแบบนั้นบอกว่าแบบเฮ้ยแบบฝึกอะฝึกไงว่าใช้ไอ้พวกอะไรไอ้อะไรว่าไอ้พวกเพลิงไหม้ก็บอกว่ารวมแบบนั้นเนาะมันรวมแล้วก็ วิธีการดับเพลิงยังไงทำยังไงรวมแบบนั้นบอกว่าลุงฟังแล้วลุงงงเว้ยเฮ้ย วันนี้กูก็ไม่ปฏิปต่อเรื่องอะไรก็ไม่ได้สักเรื่องเลยเละไปหมดเลยนิทานก็ยังไม่จบมันเล่าเรื่องหญิงแม่ก็เสือกเน็ตหลุดซะอีกก็เลยอีหลอกปอกแปกกันไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อแล้วกันนะเพื่อนนะวันนี้พอแล้ว เดี๋ยวจะลงแล้วจะลาแล้ว